ถามพี่เวียร์เลยแล้วกันครับกับน้องเบลล่าที่ตอนนี้ลดสถานะแล้ว
ได้ครับ ครับผม
จากคนที่ แฟนกันไปเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทกัน
ครับ
เหลือพี่น้อง
เหมือนพี่น้องเป็นไงบ้าง
ใช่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 ก็
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียร์บ้าง
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องลดมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียร์บ้างน้องพูดไปแล้ว
ปรับใช่ไหมฮะ จริงๆจริงๆก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีอ่ะคนเรา คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมด ที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ ให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดี ต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมฮะ ครับแล้วก็ ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ้ยบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกัน มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดเพราะเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ
พี่เวียมาตรงกลางหน่อย
เวียเก้า
ครับ
เก้าเวียเก้าปี
ก็ ถามตรงนี้สิฮะ
9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กับน้องแล้วหยุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับครับ
moment นั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดยังไงดีล่ะมันก็ มันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็ ลดเลยหรือปรับเลยเราก็คือจริงๆคนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่า เออยังไงดีแล้วก็แบบว่าโอเคอย่างนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วมันก็ happy ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่า happy ครับ
เพื่อด้วยระยะเวลาที่เราคบหาดูใจกันมากว่า9
ตั้งแต่กี่เดือนแล้วคะ
ปีอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ครับ
เสียดายอะไร
จริงๆไม่หรอกเราไม่เสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอ่ะคือ การที่เราได้รู้จักกันได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่าง แลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรเงี้ยก็ซึมซับกันมาอะไรเงี้ยใช้เวลา9ปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ
ช่วงที่ลด
โอกาสที่จะกลับมา
อนาคตเหรอไม่รู้เลยฮะครับผม
ช่วงที่ลดสถานะนี่
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
ได้ทำใจไหมทำใจได้ไหม
ก็จริงๆถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่า เหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเรารู้เราปรึกษากันตลอดไม่ใช่แบบว่า อาทิตย์หรือ1เดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมานานครับ
กี่เดือนแล้วคะพี่เวีย
แต่พอมีข่าวมาคนก็มองถึงสาเหตุอะไรเงี้ยคนโยงไปหาคนนู้น
ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
ก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
คนนี้อะไรเงี้ย
แต่กระแสข่าวมันโยงไปหาคนมือที่สามอยู่เยอะมากพอสมควร
ก
มันมีเรื่องมือ็ที่สามเข้ามาด้วย
ไม่มีครับไม่มีก็อยากให้ อย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะพี่เวีย
กับ
กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไหมเวีย
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่พี่เวียมี
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยังคนนู้น
เรื่องมือที่สาม
ไม่ครับไม่
คนนี้
เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
กับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงยังมาอย่างน้องพลอยอย่างนี้อย่างพ่อไฮอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า มันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคน ที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่3มือที่4เลยไม่มีเลิกโยงเถอะครับครับผม
ได้คุยกับทางพลอยไหมคะพอแบบเขามีชื่อเข้าไป
จริงๆ ก็ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไป13หมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จัก กันดีเพราะเราเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่า ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจ กับมุมมองหรือว่า ความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึก ก็เราก็เสียใจครับ
เป็นเพราะพลอยเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่ 13
ไม่ฮะจริงๆเรามีไปกัน2คนครับมีพลอยแล้วก็มีส้ม ใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากัน ก็รู้สึกเสียใจก็อย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ
อีกหนึ่งภาพที่มันมีออกมาเมื่อตอนที่เหมือนพี่เวียไปเที่ยวไปต่างจังหวัดแล้วมีภาพไปเช่ารถอะค่ะ
ครับ
ที่น่านที่
ครับผม
ก็เลยแบบมีคนจับตามองว่าแบบพี่เวียไปกับใครหรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ มีอะไรไม่ใช่น้องไม่ใช่พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงหรอกครับครับผมก็ไปทำงานไปอะไร
ก็เลยกลายเป็น ไปเดากันมาใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่เวียที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเวีย move on เร็วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะผมก็รู้สึกว่า คือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้ว ถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ขนาดนั้นคือผม move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้นะทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะใช่ครับ
ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหม
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
เออ มีเข้ามาหรือยังคะ
มี
มีคนคุย
ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
เออ
ก็มีคุย
ก็มีคุยนอกวงการเลย
จะเปิดใจเลยไหมคะเป็นการ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
อยากเห็นล่าสุดก็ยังเห็นพี่เวียไปยังกดไลค์น้องเบลล่าอยู่ตลอด
เออ
ยังก็ยังโอ้โหก็ เราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่า เราก็ยัง คุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
ในฐานะพี่ห่วงใยน้อง
ใช่ครับ
ใน
แล้วก็เป็นที่
แฟนคลับก็เห็นว่าเหมือนแบบพอไปกดไลค์ก็ยังแบบมีความหวังว่าอาจจะ
จะกลับมา
จะ return
แบบมีวันคืนดีกัน
คืนดี
กัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เข้าใจครับว่าแบบว่า คนที่ support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า ก็อยากให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียเองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะก็ดูตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเอ้ยเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติครับ
ความรู้สึกต่อเบลล่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ เราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้อะไรเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขา
ยังมีติดต่อกัน
มันมีพักคุยอะไรอย่างนี้กันอยู่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องน้องหมานี่แหละครับ
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่า จะต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียมัน
โอ้ย <laughs> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
พี่เวียมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งของพี่เวียเคลียร์นิดหนึ่งเรื่องที่เลิกกับน้องเพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
เพราะไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีเรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
ก็คนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมฮะว่า มันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนแล้วก็ ปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกมาแบบนี้ซึ่ง ทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีนะเอางี้แล้วกันก็
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอด ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
Everything good
โอเคครับพี่เวียเรียบร้อยครับ
ใช่ไหมครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ
พี่เวีย insert แป๊บ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ